โอ้โหได้ยินเสียงดังตืดสลิกกี้ขีกูขึ้นโอ้ยสลิกกี้ขีกูขึ้น โอ้โหที่รู้ตอนนี้น่าจะค้างสลิกกี้ขีไม่ขึ้นเว้ยแล้วของใครขึ้น รอแป๊บหนึ่ง กำลังแลกเกอร์ ตอนนี้ไม่มีแท็กเกอร์ไม่มีแท็กเกอร์แล้ว เอ้าแถวนี้มันโล่งไงก็เลยพามา นั่นไงสลิกกี้คิวขึ้นมาแล้ว แถวนั้น ยังมี slow motion ให้กูอีกอุ้ยมีหมาเฮ้ยเร็วจะมืดแล้วจะมืดแล้ว เนี่ยมันสร้างบ้านใต้ดินอยู่ก่อนไหมมันจะมืดแล้วว่ะ จะมืดแล้วจะมืดแล้ว ทำไม skin กูมันน่ารักที่ผาย เอ้าเฮ้ยหันมาอีกทีมันหายไปละ อ๋อนู่นไง เฮ้ยข้างหมาแดก ชิบหายเดี๋ยวแม่งรุมหูแม่งเยอะด้วย เฮ้ยอยู่ที่ก็เจอแกะ ก็ชิบหายดิลงมาอยู่ใต้ดินกันไหม ใต้ดินใต้ดิน มาหาแดกที่ใต้ดิน หาหวย ใต้ดิน อ้าวแล้วทำไมกูลงมาทำไมไม่ทำ กูกบก็ได้เฮ้ยเจอหมู โอ้ เฮ้ยกูเอาไก่ก็ได้มึงเอาหมูกันอุ้ยตรงนู้นหมูมีอีก แดก งั้นเงียบท่าก่อนเดี๋ยวหาอาหารให้ เดี๋ยวหาอาหารให้ กูฆ่าหมูก่อนโอ้ได้เนื้อ เดี๋ยวหาอาหารให้ แต่แม่งมืดแล้ววะ ชิบหาย แม่งมืดแล้วดูอาหารนะ หาอาหารให้ ขอนแกะจุดจุดจุด ที่หลังเวลากูจะอ่านกูต้องไม่เปิดสกาย เนม stream อ่ะ เชื่อดิเนม กูอ่ะเวลาอัดอ่ะเวลาจะคุยอย่างเงี้ยมันต้องใน stream อ่ะ เนี่ยกูมีโค้ด stream หนึ่ง stream กูมีโค้ดหนึ่งอ่ะ มีโค้ดหนึ่งแล้วว่าไม่รู้มัน โค้ด stream อ่ะ มาเดี๋ยวช่วยขุด เฮ้ยโหตกใจ ขุดเพื่อนขุดเพื่อน พอแม่งดึกแล้วเนี่ยเดี๋ยวสเกลแม่งมาชิบหายเลย ชิบหายไม่มีไฟด้วย เวละ ว่ารีบขาประตูบ้านอันนี้ต้องปรับเป็นอะไรเนี่ยอย่างน้อยมันก็มีค่าความหิวแสดงว่ามันก็ต้อง มีซอมบี้ เดี๋ยวไปตรวจกัน นั่นไงสเกลหนึ่งตัวกูเห็นแล้ว เอ้าตรงนี้ก็มีถ้ำนี่หว่าแต่เอ้ยเสียงซอมบี้มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแหนมแหนมเข้าบ้านเข้าบ้าน ข้างหลังเต็มเลยน่ะ เร็ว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  เร็ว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  yes โอ้โอ้ โอ้ โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม เดี๋ยวหาทานก่อน เราไม่มีมอดเอ็กซเรย์ลำบากชิป ไม่ใช้ยังไม่นี่เลยลบไปเล่าเอ็กซเรย์อ่ะ เหี้ยเซิร์ฟแม่งแบนกูเลยไม่ใช้เลย <laughs> กูเลยไม่ใช้เลย เจ้าทำเตาข้ามีอาหารแล้ว เอ้ย เอาเก็บ อ่ะอาหาร แบ่งกัน แบ่งกัน มาเนี่ยอ่ะ ไม่มีอ่ะ จะเผาให้ ว้าวใครแดกไก่ไป เดี๋ยวแบ่งกันเดี๋ยวแบ่งกัน อยู่ดีก็สว่าง หิวหิว หิวชิบหาย ไหนวะ ไม่มีอะไรทำหน้าชวนแมนมาอัดด้วยนะเนี่ย เฮ้ย มันเป็นอะไรกัน เฮียขี้ไม่ออกอ่ะ เอาไก่ไปแดกหนึ่งตัวเอาหายไปไหนวะ อ่ะเอาไก่ไปแดกหนึ่งตัว โอ้ยโอ้โหแม่งดับ อ่ะเอาไก่ไปแดกครึ่งตัว โอ้แดกหนึ่งอันเงี้ยไม่ไหวละ ต้องขยายขยายโอ้ยเต็มเต็มนะ อะไรกู เอาไม่ค้างละ โอ้โห โอ้เบบี้ไป ไหนวะไหนวะ ไอ้สัตว์ เนี่ย โอ้โหไหนไหนหมาตัวไหนวะหมา ไอ้กูแหลกกูค้าง โอ้ยแม่งแล้ว ได้เงินด้วย เออสกายแม่งขึ้นมากูแหลกเลย เฮ้ยลูกธนูกับ กระดูก ได้ลูกธนูกับกระดูก โอเคย้ายบ้านมาหางบ้าน บ้านนี้ อ่ะ บ้านนี้ ไปเดี๋ยวปิดบ้านหนีละ ว่าเปิด stream คุยดีกว่า แล้วปิดบ้านแล้ว เราปิดบ้านหนี ว่าได้เนื้อหมูแล้ว เฮ้ยเจอหมูฆ่าหมูก่อนฆ่าหมู ฆ่าหมูก่อน ผมวิ่งเลยกู ไปสร้างตรงไหน สร้างไหนอ่ะอ้าวอยู่ดีเนี่ยมาหายไปไหนแล้ววะ หรือว่าตกหน้าผาวะอ๋อมันตกหน้าผา โอ้โหเหล็กเหล็ก เอ้ยอ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วมันตกไปทำไมวะ ไปไหนดี ตรงไหนวะโอ้โหแต่ที่โลกแต่กูก็แหลกเยอะ โอ้โห อยากให้มึงเห็นหน้าจอตอนนี้จริงๆ แต่พูดโอ้พระเจ้าจอดมันแหลกมาก เจ้าจอดแหลก ท้าพวกเต็งทำไม นี่ให้สร้างตรงนี้เลยเอามาตรงเนี้ย กูเอามันตรงเนี้ย กูเอามันตรงเนี้ยกูไม่สนละ สร้างแม่งตรงเนี้ย แต่บางทีแม่งน้อย อะไรกูมีอยู่ ไหนโยนไม้ให้ลินนะ เฮ้ย รู้สึกคุณพี่ท่านจะอู้นะ แต่แม่งทุบอย่างนี้แม่งก็เสียแรงนะเนี่ย สร้างบ้านแบบไหนดี มาถึงก็วางผิดกู เวลาบางคนออนสกายชอบแหลกนะเว้ยเวลามันเด้งขึ้นมาแล้วมันชอบค้าง ทุกที แล้วทำไมกูสร้างบ้านไม่เท่ากันวะเนี่ย ต้องแบบนี้ดิ ต้องอย่างนี้สิจอร์ด อันน่ะ ครับไม้อยู่ รู้สึกว่าไม้จะหมดแล้วมากเอ๊ะกรรมกรแบกหาม กรรมกรแบกหามไปหาไม้ดิ สั่งกรรมกรอยู่ไปหาไม้กูแม่งถือดาบกลัว ไม่เอาแล้วครับกลัวแล้ว แหลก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  แหลกใช้ได้ ใช้ได้อยู่ โอ้ หนึ่ง หนึ่ง สองสามสี่แล้วก็หมด เอฟ กูทำปืนก็ได้ปะ yes โอ้ กว่าจะขุดได้แต่ละอันมันยากลำบากจริงๆตอนกูมี game mode แม่งไม่เห็นยากลำบากขนาดนี้เลย แม่ง ไม้หมดละเจริญพอละโย แล้วโยเพซอมบี้ไปอยู่นู่น เราเห็นเฮ้ยเนม เจอหมู่บ้าน เจอบ้าน เจอบ้านแล้วยายเจอหมู่บ้าน อุ้ยโหเจ็บเนมเร็วเจอหมู่บ้าน เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป แล้วมันจะ เจอหมู่บ้านเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวไปช่วยกูก่อน เยี่ยมปาขุดไม้ออก <laughs> ปาขุดไม้ออก เออ <laughs> มันทำไฟป่า ขุดไม้ ก็ดิขุดไม้ดิ แล้วหินกูก็ไม่มี งั้นเอาที่ขุดไม้มาลั่น ไม่ทัน ขุดไม้ไปแล้ว ไม่มีโปรเทคเหรอเนี่ย <laughs> อย่าพูด บ๊ายบาย โอ้โหดูดิทิ้งกันอย่างชั่วๆทิ้งกันอย่างชั่วๆน่ะใครมาน่ะน้องมาน่ะ ตามมันทำไมเนี่ย มาถึงฆ่าน้อง ไหม อยากรู้จริงจะมีใครช่วยงานมั่งไหมเนี่ย ยืนขัดปาก ขัดบ้าน ดูจะดึกแล้วเนี่ยโอ้โหกูไม่เอาละ เอาไหม เออใช่ไงไปอยู่เลย เออช่างอะ ช่าง ก็เข้าไปอยู่เลยไง รู้ ไม่มีใครอยู่ คือมึงว่ามีใครอยู่เป็นเพื่อนกูเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โหกูได้เดินไปไกลใช่ไหม เฮ้ย รอด้วย อ๋อเจอละเจอพิงซอมบี้ยืน อ๋อโกโก้ ซอมบี้เห็นกูเดินผ่านหน้าไหมนะ นั่นไง ไปเลย ไปอยู่เลย ไปกูไม่สนแล้วกูจะเข้าไปในพีระมิดแล้วกูไม่สนด้วยเฮ้ยในพีระมิดมีอะไรกูยังไม่เคยเข้าเลย ยังไม่เคยเจอด้วย จริงอ่ะไหนไหนของไม่ ไหนอะไม่มีอะไรเลย โล่งๆหรือว่าต้องขุดแกะ กูเข้ามาแล้วเนี่ย เฮ้ยหรือว่าต้องขุดขนแกะ กูอยู่นี่ อุ้ย มีระเบิดเนี่ย มีระเบิดเนี่ย โอ้ยแล้วใครตีกู แล้วทำไมกูโดนเด้ง แล้ว อ้าวโดราเอมอน โนกูขโมย TNT ก่อน ไว้เกียน ขุดแม่งไอ้สัตว์เกียนแม่งขุดแม่งหมด มึงจะไม่เหลือของให้กูเลยใช่ไหมเนี่ย กูว่าแม่งไม่เหลือของดีๆกูละน่าจะ ไอ้เย็ดเป็ด ต้องตาย กูต้องตายอยู่ที่นี่ อ้าวแม่งวางTNT ไม่ได้ชิบหาย เฮ้ยอย่าทิ้งกู อย่าทิ้งกูไว้อยู่คนเดียวเฮ้ย อย่าทิ้งกูไว้อยู่คนเดียว สมไปหนึ่งแอกกูเก็บเลยเหล็กกูเก็บ กูได้เหล็ก เยี่ยม ได้เหล็กได้เหล็ก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรมาอุดทาง เยี่ยม พอดี ไปดิเร็วแม่ก็อยู่ที่นี่ไปพัก นะตอนคืนนี้ creeper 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 เต็มเลย อยู่นี่ อยู่นี่ ของอยู่นี่เต็มเลยแหละเต็มตัวกูเลยนะเฮ้ย <laughs> อาฉลาดเลยฉลาดชัดเจริญ ดูของแม่ง มึงจะมาเอาของไหมเนี่ย ของก็มาดิเฮ้ย นี่ไงเอาไปเลยหนึ่งอะไรวะมีอะไรวะ มันไม่มีแล้วมีแต่เหล็กแล้วก็อะไรวะ มีเหล็ก เหล็กเอาดิเนี่ยโยนมาให้ละไม่เอาอ่ะ จุดจุด รู้สึกว่ามันจะค้าง รู้สึกว่ามันจะค้าง โอ้เห็น creeper เห็นแก่ skeleton 3ตัว แล้วก็เห็นน้องยืน โอ้โหทำไมมันสู้เดือดขนาดนี้ โอ้โหพระเอกมาแล้ว เอ้ยเอาแม่งเอ้ย เออ creeper ก็ไม่กลัวเว้ยตลกเว้ย ทางไหนวะ กิเลสจำปัก ไอ้เสื้อ เสื้อเสื้อโอ้ creeper สองตัวข้างหลังมึง creeper สองตัวข้างหลัง โอ้อูค้าง ช่วยนะเนี่ย ฮีโร่มาแล้ว ฮีโร่มาแล้วเนมหันดูข้างหลังบ้างก็ได้ หันดูข้างหลังบ้างก็ได้ โอ้เนมไม่สนใจเลยแม่งวิ่งมาอย่างเดียว ตรงไหนก็ได้ครับที่มันไม่มี creeper เห็นแล้ว มันเนี่ย สปาร์ตัน กูฟันมันไม่เป็นไรเลย ดาบก็จะพังแล้วน่ะ ว่าดาบ ทำไมเซิร์ฟ lag อะ แล้วมากูแทงมันไม่ได้ดาบกูจะพังละ ไอ้อู้ ตกใจ ใจจะขาด สร้างที่หลบภัยก่อน อันนี้มันด่วนด่วนจริงๆสำคัญจริงๆมันต้องสร้างที่หลบภัยก่อน ข้างหลัง skeleton เนมสร้าง ที่หลบภัยก่อน เอ้ยร้อยดาบ ร้อยดาบฟันร้อยดาบไม่ตายก็เวอร์ เนมบ้านจำเป็น บ้านจำเป็น เร็วบ้านจำโอ้โห ไม่ถูกกับบ้านจำเป็น เร็วบ้านมันจำเป็น เนี่ยแค่นี้แหละแล้วก็วางประตูจบ อยู่ดีๆกูโดนพิกซอมบี้ ต่อยผู้หญิงตัวเล็กๆได้ไงเนี่ย ทำไมต้องต่อยผู้หญิงตัวเล็กๆด้วย นี่แม่งโหดร้ายอ่ะต่อยผู้หญิงตัวเล็กๆ แล้วแต่คุณ อ่ะอย่านาฬิกาที่บ้านเราก็จบ part อย่าอะไรเนี่ยอย่าอะไรกัน โอ้ my god โอ้ยโหมันไม่เคย ยิ่งใหญ่แล้วกันมาอีกแล้ว ขี้เรียกทะลัก
อ่ะ